สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาด สาม คิวนะฮะลูกค้าครับของยี่ห้อ KOMATSU มาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็น KOMATSU รุ่น ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบ รุ่น หก นะครับลูกค้าครับตามชื่อตรงคลิปของเราเลยเรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่นะเพราะว่ารุ่น หก อย่างนี้เนี่ยเขาจะเป็นรุ่นที่ขายตรงกระสุน KOMATSU บางกอกไทยแลนด์ณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับอ่ารุ่นตรงศูนย์มาเราแล้วก็แน่นอนด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่อย่างนี้เนี่ยพวกเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่ก็จะเป็นเครื่องยนต์คอมพิวเตอร์ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะซึ่งก็แน่นอนด้วยความที่เป็นเครื่องคอมนะลูกค้าครับพวกการทำงานการตอบสนองเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็ทำได้ดีทำงานไวขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่านั่นเองนะครับนี่นะฮะหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับยางนะฮะเป็นยางเบอร์ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ของเขากันนะครับตัวนี้ก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับลูกค้าแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะครับก็จะเป็น KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ดนั่นเองเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ ครับอ่านี่เป็นสภาพฝั่งเทอร์โบนะบอกได้เลยว่าแห้งๆสวยๆนะลูกค้าครับนี่เดี๋ยวให้ดูฝั่งด้วยนะครับอันนี้เปิดค้างไว้ยังไม่ได้ปิดเลยนะครับนี่อันนี้ฝั่งหัวฉีดนะครับ ก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆทั้งสองฝั่งนะครับลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่พัดลมด้านหลังก็เป็นรุ่นใหม่นะเป็นพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่ความเร็วของเขาเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้นแรงขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับผมนี่หล่อๆสวยๆนะครับรุ่นหกรุ่นตรงศูนย์นะครับ หล่อมากคันนี้แขนเขินรอยร้าวรอยดำไม่มีนะครับตัวนี้นะนี่บุงกีก็มาสวยนะครับรอยทะลุรอยฉีกขาดไม่มีนะครับตัวนี้นะนี่หล่อๆสวยๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์รุ่นใหม่นะครับตัวนี้จะใช้งานเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่ซึ่งการใช้งานของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าง่ายมากๆเพราะว่าเขาใช้งานเป็นเกียร์ออโต้นะครับขับใช้งานเนี่ยง่ายสบายนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูลูกเกียร์กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเกียร์กับปั๊มเนี่ยเดี๋ยวผมจะปิดฝาเครื่องแล้วก็เดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านบนอีกทีหนึ่งนะแต่ตอนนี้เนี่ยมาดูสภาพเกียร์ใกล้ๆกันก่อนนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ ครับใส่ปิ๊งนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับก็ถือว่าแห้งสวยดีมากเลยตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวปิดฝาเครื่องแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนไปลองขับ test กันนะครับไป นี่นะครับตัดขึ้นมาด้านบนอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะลูกค้าของเจ้าตัว KOMATSU ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบ รุ่น หก คันนี้นะครับนี่ภายใน สวยๆหล่อๆแบบนี้นะฮะเจ้าของเก่าดูแลรถค่อนข้างดีนะมีตัวแผ่นพลาสติกเนี่ยกันเบาะมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่สวยมากนะฮะ control เป็น control คู่แบบนี้เลยตามสายรถตัก สาม คิว นะขึ้นลงหนึ่งนะฮะคว่ำหงายหนึ่งแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูนะครับนี่นะฮะลอยได้สบายๆนุ่มๆนะลูกค้าครับนี่นะฮะบอกได้เลยว่าปั๊มเนี่ยแรงดีพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับนี่ control นิ่มนะฮะฟืดปาร์ตตามไม้ตามมือดีมากนะครับอ่าพร้อมลุยพร้อมใช้งานนะโอเคเดี๋ยวมา test เกียร์กันบ้างในส่วนของเกียร์อย่างที่บอกไปด้านล่างเขาเป็นเกียร์ออโต้นะครับลูกค้าครับนี่ใช้งานได้ง่ายเลยเดินหน้าผลักไปด้านหน้าแล้วก็เหยียบยาวได้เลยนะฮะถอยหลังก็เดินลงหลังแล้วก็เหยียบยาวได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็ลักษณะการใช้งานของพวกเกียร์ปั๊มนะฮะหรือว่าเกียร์ออโต้รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะต่างจากเกียร์ธรรมดารุ่นเก่าก็คือ เวลาที่เราใส่เกียร์ไปแล้วนะครับเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่อย่างนี้เนี่ยเขาจะไม่ไหลนะครับนี่รถไม่ไหลนะครับเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของตัวรถก่อนนะครับรถถึงจะทำงานเกียร์ถึงจะทำงานนะครับนี่นะฮะต้องเหยียบคันเร่งนะครับเกียร์ถึงจะทำงานนะครับถ้าไม่เหยียบรถไม่ไหลนะลูกค้าครับอ่านี่อันนี้เป็นข้อดีของเขานะครับแล้วก็เวลาที่เราผ่อนคันเร่งของตัวรถนะครับลูกค้าครับเขาจะช่วยชะลอความเร็วไปในตัวด้วยนะครับผมนี่นะฮะสังเกตผมเหยียบไปปุ๊บนะฮะและเวลาผมผ่อนคันเร่งนะครับเขาจะชะลอความเร็วแล้วก็เบรกให้รถเนี่ยหยุดอยู่กับที่ไปเองนะครับอ่าซึ่งบอกได้เลยว่าระบบนี้ดีมากๆเพราะว่าถ้าเราขับใช้งานกันทั้งวันเมื่อไหร่เนี่ยเราจะขับได้สบายมากๆนะครับลูกค้าครับนี่แล้วก็เรื่อง speed ต้นเกียร์ความไวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะฮะเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บนะครับลูกค้าครับเกียร์แรงทำงานไวเดียวมากแล้วก็เรื่องความนิ่มความคล่องตัวเนี่ยขึ้นชื่อเลยนะครับทำงานไวขับนิ่มขับสบายคล่องตัวมากๆนะครับตัวนี้นะนี่พร้อมบวกพร้อมลุยนะครับอ่าโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว KOMATSU ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบ รุ่น หก คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบ รุ่น หก คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันจุดรั่วซึมไม่มีนะครับแรงปั๊มเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะและก็ค่าตัวไม่แพงด้วยอยู่ช่วงล้านกลางเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้กับตัว KOMATSU ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบ รุ่น หก คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ